สวัสดีครับผมนะครับสายๆวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับวันนี้ มาอยู่กับ แอล สามสิบหก นะครับหลังจากที่ ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับเข้าแต่สวนนะครับ เข้าแต่สวนก็เลย ไม่ได้เจอกันกับ แอล สามสิบหก เลยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงจอดนะครับ รถหลายๆคันนะครับเป็นช่วงจอดเพราะว่าทำนาเสร็จแล้วเป็นหน้าฝนนะครับผม อย่างพื้นที่ของผมนะครับ ส่วนมากเขาจะทำนานะครับทำนาแล้วก็กรีดยางนะครับ พอหมดหน้านานะครับส่วนน้อยที่จะได้งานไถมันไถสวนนะครับ อย่าง แอล สามสิบหก คันนี้ก็จอดนะครับเตรียมขนยางไปขายต่อนะครับผม อย่างหลายๆพื้นที่นะครับก็ ใครที่จะออกรถนะครับก็ต้องดูก่อนนะครับหมด หมดหน้านาเสร็จนะครับก็ จะมีไถมันสำปะหลังไถสวนนะครับแต่สำหรับโซนใครที่มี ยางเยอะนะครับยางเยอะก็จะการไถการบุกเบิก ก็จะน้อยลงนะครับอย่าง แอล สามสิบหก คันนี้นะครับพอ หน้าฝนนะครับก็หมดงานแล้วนะครับก็จอดนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่าเรา ซื้อมือสองมานะครับค่างวดก็ ไม่ไม่ต้องใช้นะครับไม่ต้องจ่ายนะครับแต่ถ้าถ้าใครที่ซื้อมือสองมาค่างวดก็ จ่ายน้อยนะครับแต่ถ้ามือหนึ่งก็คิดหนักหน่อยนะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่เก็บงานช่วง ช่วงที่เราไถนาให้ได้เยอะๆนะครับพอถึงหน้าฝนเราก็ได้จอดแล้วนะครับ แล้วก็นู่นไปจนถึงปลายฝนนะครับค่อยจะมีงานใหม่นะครับผม ถ้าเป็นในพื้นที่ที่ ไร่มันสำปะหลังน้อยนะครับ ก็เลยอยากจะแนะนำให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ทุกคนนะครับที่ อยากมีรถไถมาใช้เองนะครับให้เอา รุ่นกลางๆดีกว่านะครับรุ่นกลางๆดีกว่า ส่งงวดพอพอไหวนะครับพอไหวแต่ถ้า พี่ๆเพื่อนๆนะครับชอบจริงๆอยากจะเอามารับจ้างด้วยทำของตัวเองด้วยนะครับ แต่รับจ้างซะส่วนเยอะก็ เอารุ่นใหญ่ไปเลยนะครับห้าสิบขึ้นนะครับจะไถดีกว่านะครับเอาเป็นผานยี่สิบสองนิ้วนะครับ ของรุ่นสี่สิบลงจะเป็นผานยี่สิบ อ่า แอล ห้าสิบ จะเป็นผานยี่สิบสี่นะครับของ สี่สิบลงจะเป็นผานยี่สิบสองนะครับ ดินเปียกนะครับถ้าดินเปียกจะไถ แข่งกันได้นะครับดินเปียกแต่ เมื่อใดที่เมื่อใดที่ดินแข็งนะครับไถช่วงสงกรานต์นะครับ ช่วงหน้าหน้าแล้งนะครับจะรู้ทันทีนะครับว่า ผานยี่สิบสี่กับผานยี่สิบสองมันต่างกันแค่ไหนนะครับ ผานยี่สิบสองแทบจะไม่ค่อยได้งานเลยนะครับส่วนมากจะได้งานของผานยี่สิบสี่นะครับถ้า ในเชิงของการรับจ้างนะครับแต่ถ้าเชิงของเอามาใช้ของตัวเองเหมือนของผมนะครับแบบนี้เหลือเฟืออยู่แล้วนะครับสามสิบหก สี่สิบ สามสิบสองนะครับแม้กระทั่งสามสิบสี่นะครับเหลือเฟืออยู่แล้วนะครับ เชื่อนะครับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่องนะครับเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่องของผมนี่ มีคนนะครับสู้งานนะครับกำลังอยาก ตั้งตัวก็คือวัยรุ่นสู้งานนะครับผม ความฝันอยากจะมีรถไถสักหนึ่งคันเอามาใช้เองในครัวเรือนนะครับ อยากเอามือสองนะครับ ก็มือสองก็แนะนำนะครับสี่สิบลงมานะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหญ่ๆนะครับใหญ่เกินไปนะครับ ใหญ่รุ่น เอ็ม รุ่นอะไรเงี้ยต้องเป็น อ่าต้องต้องรู้จักซ่อมนะครับถึงจะซื้อได้แต่ถ้าตาสีตาสาซื้อนะครับ ตาสีตาสาซื้อรถใหญ่รุ่นรุ่นรุ่นใหญ่ๆนะครับ มันรุ่นใหญ่มันต้องคู่กันกับการทำงานหนักๆมาอยู่แล้วใช่ไหมครับ มันต้องซ่อมเยอะนะครับ ถ้าซื้อรุ่นใหญ่แนะนำให้ซื้อมือหนึ่งนะครับแต่ถ้าซื้อรุ่นปานกลาง มือสองได้เลยนะครับผมนี่ อย่าง แอล สามสิบหก นี่ก็ หมดงานหน้านานะครับ ก็ไม่มีงานแล้วนะครับรอปลายฝนอีกทีหนึ่งนะครับ ก็รอไปขนยางขายนะครับ นี่ก็ฝาก ติดตามฝากรับชมด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม